ค่ะ คุณผู้ชมคะ แล้วก็อีกหนึ่งคืนสำคัญที่เรียกว่าคืนหมาหอน
โอ้
คืนนี้สำคัญจริงๆนะคะ เพราะว่า
ไล่ไปตั้งแต่คืนนี้แล้วนะ
ค่ะ
คืนนี้ คืนวันนี้ คืนวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
อืม ก่อน หกโมงเย็น
อ่า
ห้ามซื้อสิทธิ์ ห้ามขายเสียง
ครับ
ห้ามประกาศหาเสียงกันแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องมีการเก็บป้ายการหาเสียงต่างๆให้เรียบร้อย
อืม ครับ
ก่อนหกโมงเย็นในวันพรุ่งนี้นะคะ ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีการสั่งตั้งจุดตรวจจุดสกัดอย่างเข้มข้นเพื่อป้องกันการซื้อเสียงในช่วงคืนหมาหอน โดยจะเน้นในพื้นที่ที่ได้รับการร้องเรียนเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงมากเป็นพิเศษ พร้อมทั้งยังออกมาบอกฝากถึงประชาชนด้วยนะคะ ในเรื่องของการโฆษณาหาเสียงต่างๆ ว่าวันที่ สิบสาม พฤษภาคมก็คือพรุ่งนี้เนี่ยจะต้องหยุดทุกอย่างก่อน หกโมงเย็น ถ้าเกิดหลังจากนั้นเนี่ยก็จะถือว่าเป็นความผิดให้ระมัดระวังค่ะ เรื่องนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์รอง ขออภัยค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ ก็บอกว่าจากวันนี้ถือว่าเหลือเวลาอีกไม่ถึงสองวันแล้วนะคะ ก็จะเป็นการเลือกตั้งทั่วไป โดยช่วงคืนนี้ค่ะ สิบสอง พฤษภาคม ไปจนถึงพรุ่งนี้ สิบสาม พฤษภาคม แล้วก็ในวันเลือกตั้ง อาจจะมีความผิดอะไรต่างๆ เกิดขึ้นมาได้
อืม
โดยเฉพาะการซื้อสิทธิ์ขายเสียง แล้วก็เรื่องของการโฆษณาหาเสียงซึ่งตั้งแต่เย็นในวันพรุ่งนี้นะคะ ไม่สามารถจำหน่ายสุราได้ ส่วนในวันเลือกตั้งมีความผิดหลายอย่างเลยค่ะ ที่จะต้องกำชับกันเป็นกรณีพิเศษ แล้วก็คาดว่าครั้งนี้จะมีผู้มาใช้สิทธิ์เป็นจำนวนมาก ก็จะไปเน้นเรื่องของการจราจรโดยรอบ ซึ่งที่มีหน่วยเลือกตั้งอยู่ เก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด หน่วยเลือกตั้ง ใช้กำลังตำรวจทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ นายค่ะก็เน้นให้เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยต้องดูแลเรื่องต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเหตุต่างๆ ก็จะมีชุดเคลื่อนที่เร็วกับหน่วยข้างนอก เข้าให้การช่วยเหลือในทันที ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีการซักซ้อมการปฏิบัติในการสำหรับคืนหมาหอน จะกำชับเป็นกรณีพิเศษด้วย โดยจะเน้นวันนี้กับวันพรุ่งนี้ค่ะ เน้นเรื่องของการตั้งจุดตรวจจุดสกัดในพื้นที่เสี่ยง แล้วก็พื้นที่ที่ได้รับเรื่องร้องเรียน ซื้อสิทธิ์ขายเสียงรวมไปถึงกำชับเรื่องอาวุธปืน ไม่ให้เกิดเหตุประทุษร้ายต่อชีวิตร่างกาย และมีการจัดเตรียมชุดเคลื่อนที่เร็วนะคะ พร้อมท่านยังออกมาบอกถึงประชาชนด้วยในเรื่องของการโฆษณาหาเสียงต่างๆ ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ตั้งแต่ หกโมงเย็นเป็นต้นไปเนี่ยห้ามทำนะคะ จะมีความผิดให้ระมัดระวัง รวมไปถึงการใส่เสื้อแล้วก็การแสดงออกการเชียร์ตรงนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
อืมทุกอย่างต้องไม่มีนะครับหลังจากหกโมงเย็นเป็นต้นไปของวันพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชมและก็ที่สำคัญนะอยากฝากบอกเลยช่วงนี้มันเป็นช่วงของยุคโซเชียลมีเดียนะครับการเลือกตั้งครั้งนี้เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะมีเรื่องของการถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอที่เป็นหลักฐานในการไปซื้อเสียงอันนี้จูงใจหน่อยนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
คนไหนที่เห็นนะครับพบเห็นว่ามีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยแจ้งกกตนะครับเงินรางวัลนำจับนี่ทำให้ท่านรวยได้เลยทีเดียว แสนถึงหนึ่งล้านบาทนะครับขึ้นอยู่กับความสำคัญของข้อมูลก็ใครสนใจก็โหลดแอปตาสับปะรดมาไว้ในมือถือถ่ายคลิปมีหลักฐานที่ชัดเจนในการแสดงให้เห็นว่ามีการทุจริตการเลือกตั้งซื้อสิทธิ์ขายเสียงเกิดขึ้นท่านได้รับเงินไปเลยนะ
ค่ะ
แสนถึงหนึ่งล้านนะฮะเยอะมากจริงๆอ่ะพักเรื่อง
อืม